โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกเป็นโรงเรียนในกลุ่มเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับพระบรมราชานุญาตจากสำนักพระราชวังให้ใช้นามพระปรมาภิไธยย่อ พปร เป็นตราสัญลักษณ์ประจำโรงเรียน โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกตั้งอยู่กิโลเมตรที่ สิบสาม บนถนนหมายเลข สองสองหก บ้านเลขที่ หนึ่งหกสอง หมู่ที่ หก ตำบลราม อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ในเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ โดยเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดสิบเจ็ด คน โดยมีการบริหารจัดการภายใต้การนำของคณะผู้บริหาร คือ นายจักรพงษ์เจริญพร ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการ สาม ท่าน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น หกสิบแปด คน มีโครงสร้างการบริหารแบ่งออกเป็น สี่ ฝ่าย และ หนึ่ง กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารทั่วไป กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และงานกิจการนักเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน คือ โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ ธำรงความเป็นไทย ก้าวไกลเทคโนโลยี พัฒนาคนดีสู่วิถีสากล อัตลักษณ์โรงเรียน แต่งกายสะอาด มารยาทงาม และเอกลักษณ์โรงเรียน คือ พัฒนาทักษะอาชีพ โรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกถือเป็นโรงเรียนของพ่อที่มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีและเป็นคนเก่ง โดยคำนึงถึงความต้องการของชุมชน ตามอัตลักษณ์ความแตกต่างของท้องถิ่น มีการสืบสานพระราชปณิธาน และพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ โดยการปรับและจัดการศึกษาลงสู่ผู้เรียน มีการบูรณาการความร่วมมือ และมีผลสำเร็จในการจัดการศึกษาที่ดี มีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง สอดรับกับแนวทางการบริหารจัดการศึกษา ที่ต้องการให้ผู้เรียนได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ดังคำขวัญกลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษกที่ว่า รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม นำวิชาการ สืบสานงานพระราชดำริ โดยมีการดำเนินงานและผลลัพธ์ของการดำเนินงาน เป็นไปตามมาตรฐานทั้งสามมาตรฐานของการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดังนี้ มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ให้เกิดสมรรถนะของผู้เรียนทั้งห้าด้าน ได้แก่ ความสามารถในการสื่อสาร ความสามารถในการคิด ความสามารถในการแก้ปัญหา ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ผ่านการจัดการเรียนรู้โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย รวมทั้งการจัดทำโครงการต่างๆ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะห้าด้านของผู้เรียน อาทิ โครงการค่ายบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ทั้ง แปด กลุ่มสาระ กิจกรรมหนึ่งนักเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งหลักสูตรระยะสั้น การส่งเสริมการแข่งขันทักษะทางวิชาการ และงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน โดยพบว่านักเรียนมีสมรรถนะทุกด้าน เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด และมีการพัฒนาต่อเนื่องในทุกปีการศึกษา โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ แปด ประการ ได้แก่ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อาทิ ประเพณีแซนดนตา การแห่เทียนเข้าพรรษา กิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่สิบ โครงการอบรมให้ความรู้ต้านภัยยาเสพติด กิจกรรม To be Number One และโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัติ ซึ่งจากการดำเนินการพบว่าผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา และมีผลการพัฒนาที่ต่อเนื่องสูงขึ้นทุกปี ซึ่งจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และกิจกรรมเสริมหลักสูตร รวมถึงโครงการต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง และสามารถกำหนดวิธีการเรียนรู้ตามความสนใจและตามความถนัด ก่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง และสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปต่อยอดและประยุกต์ใช้ในอนาคต ทำให้ได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมแข่งขันในระดับต่างๆ โดยได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลระดับเหรียญทองการประกวด Best Practice ประเภทนักเรียน การประชุมสัมมนาและแสดงผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก นางสาวอรพันธ์ระวังชื่อ ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ดีเด่นระดับจังหวัด สภานักเรียนโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับดีเด่น ประเภทต้นแบบสภานักเรียนโรงเรียนขนาดใหญ่ การแข่งขันโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์ นางสาวชนทิชางามศรี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ได้รับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชน กิจกรรมวัฒนธรรมวินิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศณวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนมีการบริหารจัดการโดยใช้หลักธรรมาภิบาลและหลักการมีส่วนร่วม โดยคณะผู้บริหารเปิดโอกาสให้คณะครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา เริ่มตั้งแต่การประชุมเชิงปฏิบัติการ โดยตัวแทนภาคีสี่ฝ่าย ประกอบด้วย ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้นำชุมชนร่วมกันวิเคราะห์สภาพปัญหา จุดอ่อน จุดแข็ง อุปสรรค และโอกาส เพื่อทบทวนการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่าเป้าหมาย และค่านิยมของสถานศึกษาร่วมกัน นำไปสู่การจัดทำนโยบาย แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติราชการประจำปี ให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการของผู้เรียน ชุมชน และสนองต่อนโยบายการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน เพื่อทำความเข้าใจและมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบตามความเหมาะสม มีการจัดสรรงบประมาณ และจัดหาทรัพยากรในการเรียนการสอน ตามแผนงานในโครงการ ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการจัดระบบการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมรอบด้าน ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเอง สนับสนุนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานอื่น สนับสนุนให้คณะครูมีการทำผลงานเพื่อความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ มีกระบวนการนิเทศการสอนและการปฏิบัติงานของคณะครู รวมทั้งมีการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางกายภาพ แหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ห้องปฏิบัติการต่างๆ พร้อมทั้งพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการสนับสนุนการบริหารสถานศึกษา และการจัดการเรียนรู้ นอกจากนี้ โรงเรียนมีการเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียนอย่างครอบคลุมรอบด้าน ซึ่งส่งผลให้โรงเรียนมีแนวทางในการบริหารจัดการและการเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ เกิดผลงานเป็นที่ประจักษ์ และได้รับการยอมรับ คณะผู้บริหารและครูผู้สอน ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ อีกทั้งสถานศึกษาอื่นๆ ได้มาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยระบบคุณภาพ ทางโรงเรียนมีผลงานโดดเด่น ดังนี้ ผ่านการประเมินการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ ตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับ โอ เบค คิว เอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทางวิชาการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ประเภทผู้บริหาร การนำเสนอผลงานทางวิชาการ สืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลวัฒนาคุณาธร ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อกระทรวงวัฒนธรรม ประเภทนิติบุคคล หรือคณะบุคคล เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา โดยการมีส่วนร่วมของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน โดยคำนึงถึงความต้องการ ความสนใจของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา รวมทั้งมีการประเมินเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน ครูผู้สอนมีการวางแผนการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน มีการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ความถนัด และความสนใจ มีการวัดผลและประเมินผลโดยใช้วิธีการที่หลากหลาย รวมทั้งมีการให้ข้อมูลป้อนกลับกับผู้เรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำคำแนะนำไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาตนเองได้ ทั้งนี้ ทางโรงเรียนมีการจัดทำสารสนเทศ เพื่อติดตามและวัดผลการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร และโครงการต่างๆ ที่เสริมสร้างสมรรถนะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างครอบคลุมรอบด้าน จนเกิดเป็นแบบอย่างที่ดี Best Practice และนักเรียน คณะครู คณะผู้บริหาร ได้รับรางวัลในระดับต่างๆ รางวัลเหรียญเงิน สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดกลาง ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน รางวัลทรงคุณค่าสพท โอเปกอวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลคุณภาพพิเศษ แห่งสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับ สาม ดาว ด้านการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน และรางวัลระดับ สอง ดาว ด้านสุนทรียศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทางวิชาการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทโรงเรียน กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก รางวัลระดับดีเยี่ยมชนะเลิศ การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านซอฟต์พาวเวอร์ให้กับผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การประกวด Best Practice ประเภทครูผู้สอน ด้านการจัดการเรียนรู้ บูรณาการส่งเสริมการมีทักษะอาชีพ รางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทอง การแข่งขันทางวิชาการ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนำเสนอผลงานทางวิชาการสืบสานพระบรมราโชบาย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม กลุ่มโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติรัชมังคลาภิเษก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และทั้งหมดที่กล่าวมานี้ คือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นับตั้งแต่วันเปิดทำการสอนครั้งแรกจนวันนี้ เป็นระยะเวลากว่า สามสิบหก ปี ที่สถานศึกษาแห่งนี้ไม่เคยหยุดพัฒนาการจัดการศึกษา พัฒนาหลักสูตร พัฒนาการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ เทียบเคียงมาตรฐานสากล เป็นสถานศึกษาที่มีความปลอดภัย ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม รวมทั้งมีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ โดยมีจุดมุ่งหมาย เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียม เป็นผู้เรียนที่มีคุณภาพ คือเป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และมีคุณลักษณะเทียบเคียงมาตรฐานสากล อันจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป